ไปนั่นแล้ว หรือว่ามันเป็นตัวนำทางเอ้ยตกตกโอ้โอ้ดุกดุยมาเป็นบึงเลยโอ้หลบหลบก่อนไม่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 อย่าอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลไฮเทคดูดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลนี่ <laughs> เอาประตูตันตันไปไงวะ โอเคโอ้ย นี่แหละตอนนี้เอาว่ามันนี่ ตายอนาถอีกแล้วโอ้ยเราจะต้องไต่เชือกลงไปหรือว่าจะไปเกี่ยวตรงนั้น เฮ้ยอะไรอีกแล้วเหรอดุกดุยหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลติดดิจิตอลติดโอ้โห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 ว้าวเกือบไปแล้วโอเคไหมวะ นั่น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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนั่น อย่านะอย่านะไม่เอานะไม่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 เห็นโอ้ come on หมุนคานละหมุนคานละ เฮ้ย เฮ้ยมันมามันมาอย่าค่ะอย่า โอ้ ทีงี้ตกไม่ตายอ๋อมีรองเท้า เสียงอะไรวะ นั่นไง เดี๋ยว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 โอ้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลไม่ไหวชาร์จก่อนชาร์จไปแล้วอึ๊บ come on come on come on เร็ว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  เร็วเร็วโอ้ เก่งมากลูกทางสะดวกอะจุดไฟก่อน เพื่อแสงสว่าง ไม่น่าจะมีอะไรมั้งครับโอ้ยเฮ้ย อะไรวะฮึบฮึบอดนั่น แขนขาดตายสีเห็ดสด อุ้ยเฮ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 ้ยมือมือมือยังดิ้นโอ้ยโอ้ยงง ไม่เข้าใจ เออเราจะต้องเฮ้ยตัวนี้เยอะนะ เข้าไปลูกเข้าไปลูกเข้าไปลูกไม่ลูกไม่เข้าแล้วเดี๋ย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 วโอ้ย ใจหายใจคว่ำ โอเค
Surprise, motherfucker.
เอา ปะเดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวโอ้ยติดติดไม่เกิดไม่เกิดหลบหลบสไลด์หลบสไลด์ลอดเนี่ย มันเห็นเราหรือเปล่า สนแต่อาหาร เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้เห็นไอตัวนี้เห็นอุ้ยมันมัน อุ้ยกินเลยเหรอหัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที โอ้ยข้างหลัง no please no โอ้ยนี่คือหนังภาคต่อดุกดุย Return มันเพียบเลยดุกดุย Return โอ้ยอุ้ยดีดูดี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 ปีนปีนล่อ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  เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นของจริงอันนี้ไม่ฝันเร็วเร็วลูกเร็ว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 มันมาแล้วตรงนั้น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  โอ้ยโอ้แม่งลุ้นเองวิ่งวนก่อนวิ่งวนเอาชนอีก ชนอีกอืชนชนอีกขาหนึ่งมึงเอาให้ครบทุกขาเลยไหม รีบไปกอดทางนั้น เอาแล้วมันก็ไปโผล่ตรงนี้กูกระโดดเอาเวแล้วเวแล้วเนี่ยไม่ถึงแล้วว่ายไปว่ายไปเร็วสุดได้แค่นี้ใช่ไหมมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วลูกขึ้นเร็วๆโดดแล้ว เฮ้ยขี้โกงอ่ะเมื่อกี้มาดูครับความแม่นความแม่นระดับเทพระดับ เอส เอส โยนเลยแวบ จอม <laughs> โอ้ยชิบหายแล้วกู ไอ้หลอดไฟนี่ปะ โหนปะวุ้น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 ตกแล้วตกแล้ว ขึ้นขึ้นแล้ว หนูขึ้นไม่ได้ หนูขึ้นไม่ได้ติดเอา โอเคแผ่นไม้แบบนี้นะฮะเราต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับมันมันโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวหาที่ลงดีๆครับมันไม่กดลงอ่ะเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยอยู่โน่น มาเร็วไปดิ เฮ้ยอย่าวิ่งดิ อย่าวิ่งวน อย่าวิ่ง เฮ้ยกูจะอะไรเนี่ยโอ๊ยชน หยุดก่อนหยุดก่อน น้อง เหนื่อยแล้วนะปีนขึ้นไปทำไมวะ เฮ้ยดิ แม่ดูผมสิผมคือสไปเดอร์แมนโอเค เฮ้ยเอ้ยแต่ตาตาตา อะไรอะอะไร โอ้โหกับดักมันเป็นกับดัก it's a trap it's a trap อะไรทำไมกูไม่เอาไปวางวะเดี๋ยว กูเอ้ยไอ้ไอ้วางโอ้ทิ้งทำไมล่ะลูก อะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้แม่งแม่งมีเดทมีเดทอ๋อ ห่านอะไรวะเนี่ยใช้อนาล็อกขวาโอ้มันก็เพิ่งมาบอกกูเนาะงานนี้กูส่องมาจากบ้านเลยมาอือเอาดิเอาดิกลัวนะใช่ไหมกลัวนะใช่ไหมเดี๋ยวมันมาอีกสองทางมาอีกมาเออเออเออมาเฮ้ยยึดยึดยึดโอ้ย
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความ
เยอะโอ้ยฮึบ เฮ้ยจะโอ้นั่นนั่นนั่นแดดไม่โดนแดดไม่โดนนั่นนั่นอีกสามตัว โอ้หลบหลบแบบดิจิทัลโอ้กูหลบได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งแม่ไม่ทันตั้งตัวกลิ้งมาจากไหนวะว้าย ว้ายว้ายวู เฉียดไปนิดเดียวมันมาแล้วลูกซองด้วยว้ายหลบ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  ว้าย ตามไปวุบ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  เอ้ยเอาแล้วนะวิ่ง ไปละเอ้ย เดี๋ยว ทำไมลูกบอลมันวางตะงานเอาไปทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย อะไรอ่ะว้าย รู้คำตอบแล้วครับนั่นนั่นนั่นมีไม้อยู่นะไม่เสมอกัน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อ้าวว้า คุณหลอกดาวเฮ้ยเดี๋ยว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 อู้อ๋อมันโดนล่ามเอาไว้หยิบมา หวดมันหวด ก็มาดิครับ คิดจะเล่นกับพี่เหรอ ตูดงอนแล้วเกินอีเด็กดอก เฮ้ยขวดต่อลงไปชิบหายแล้วชิบหายแล้วคอยืดมาแล้วครับแอบก่อน ว้าย อุ้ยมึงฉกเป็นอนาคอนด้าเลยหดคอกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้จัดไปเอาสบอสบอ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
สบอ อ้าว double kill รวมกูด้วยโซ อยู่ใส่กัน อ้าวเจอแล้วมาเอาสปอ กวนตีนอย่างนี้ต้องจัดอามาดิมาเก่งคักบอมึงเก่งคักบอฮะเรือรากระดาษคลื่นสาดในฐานมายา นั่นนั่นนั่นว้ยกระโดดข้ามไม่เอาแล้วอุ้ยปีนปีน ว้ยจะไฟใช่ไหมมา มึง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 เก่งคักบอมึงเก่งคักบอมึงจะหลบทำไมฮะเอาละง้างบ้างนี่สองแล้วนะยังอีกเออเอา ตายยังเนี่ยเมื่อกี้มึงดิ้นเหรอมึงมึงดิ้นเหรอฮะฮะ สงสัยจะคิดไปเองเหมือนภาพคุ้นๆมากเคยเห็นที่ไหนมาก่อน โอ้โห เคยแล้วเคยเคยโอ้แบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งไม่ออกโอ้ยรอมาทางนี้ รอมารอมา โอ้แสงไม่ถึงกำเอาละสับแล้วนะเฮ้ยจุ๊บ หายใจรดต้นคอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้วอูมันมันมาถูกทางเลยไม่จริงอย่าอย่าเอ้ยพอกันทีไอ้พวกหุ่นแมนคินผีเปรตฉันจะไปละฝ่าไม่อย่างนี้เลยแน่จริงมึงตามไม่ทันแน่จริงมึงตามไม่ทันดูนี่หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้ยมึงจะเล่นใช่ไหมฮะจะเล่นใช่ไหมมาเลยมึงเข้ามานี่นี่เป็นไงละหมุนหมุนติ้วนี่นะ You spin me right round baby right round like a record baby right round right round ถึงไหมเนี่ยถึงอยู่ ปิดทีวีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลืมลืมเปิดอีกฝั่งนึงอุ้ยเกือบไปแล้วว้ายเกือบตกตามมันอีก อุ้ย พลาดได้ไงเนี่ย ออกมาข้างนอกโอ้ โอ้ยเฮ้ย ขวาน เจอแล้วพม่ารำขวาน เร็ว เร็วจ้าไปที่ประตู ให้ไวเออเอออีกทีนะโอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไอประตูบ้ามึงสักยันวัดไหนวะเนี่ยทำไมไม่เข้า ไม่จริง อย่าออก Come on let's go ย้ายสไลด์เอาติดอีก เฮ้ย ดึง ดึงขบวนรถ เฮ้ย ตัดขบวนรถ ไม่เห็นตัดเลยว้า เร็ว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  ฝั่งซ้ายละเอา นี่แหละโอ้ย ผิดทาง มันต้องการอะไรอ่ะ ซิกก็ได้ไปแล้วนี่ เออโอ้ยเอ๊ะ เฮ้ย What happened to you ตีกล่องเพลงเหรอ โอ้โหไล่ อย่าไล่กัน เราเพื่อนเอง นี่เพื่อนไงโมโน วายเฮ้ยเหวเหวกระโดดอุ้ย วิ่ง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 หนีก่อน ไม่รู้แล้วหนีก่อนเฮ้ย แม่งเอ้ยไปหลบใต้โต๊ะเร็ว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 มันมาแล้วโอ้ยซิกอะไรเนี่ยเอ้ย อีกนิดเดียว ใกล้ถึงแล้ว โอ้ thank you มากมาย เอารออะไร รีบดึงขึ้นไปสิ six Little Nightmares ฝันร้าย double นิดนิด